ปกติแล้วเนี่ยขนมปังแผ่นสุดท้ายในห่อจะไม่มีใครยอมทานเลยหาว่าแข็งนะคะ ก็มันก็แข็งนิดๆแหละ แต่เรามาทำให้มันกลายเป็นของที่ทุกคนต้องแย่งกันทานดีกว่า เริ่มต้นนะ กบก็เอาตัวขนมปังแผ่นสุดท้ายเนี่ย มาวางผึ่งลมไว้สักแป๊บหนึ่ง 10-15 นาทีให้พอผึ่งลมให้มันพอแห้งๆนิดนึง แล้วก็ทาน้ำพริกเผาลงไปนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งแผ่น โรยหมูหยองลงไปนะ แล้วเราก็ไปอบนะคะ ที่ไฟ 180 องศา 10 นาที เสร็จแล้ว นี่ มันก็จะกลายเป็นขนมปังกรอบนะคะ หน้าน้ำพริกเผาหมูหยอง กรอบไหม ได้ยินเสียงความกรอบไหม สุดค่อย ตอนนี้แหละ ทุกคนก็จะแย่งกันทาน อร่อยมากเลยนะ